มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ภาพบรรยากาศรดน้ำศพ พ่อแต้วณฐพร สุดเศร้า คนบันเทิงร่วมอาลัยแน่นค่ะ เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาของวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ศาลาบุพการีอนุสรณ์ วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหาร ได้มีพิธีรดน้ำศพ พลอากาศตรีณรงค์เตมีรักษ์ คุณพ่อของนางเอกสาว แต้วณฐพรเตมีรักษ์ค่ะ ในการนี้นะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ โกศโถตั้งประดับฉัตรเบญจา นับเป็นเกียรติและก็ความภูมิใจของครอบครัวเตมีรักษ์ค่ะ ส่วนพิธีรดน้ำศพนะคะ มีทั้งคนในครอบครัวแล้วก็ตลอดจนผู้ใหญ่แล้วก็เพื่อนๆ รวมไปถึงคนบันเทิงที่มาร่วมงานหลายคนนะคะ อาทิสมรัก ณรงค์วิชัย เตยจรินพร จุนเกียรติ อ๊อฟพงษ์พัฒน์วชิระบรรจง แดงธัญญาวชิระบรรจง บีบีเอกนรีวชิระบรรจง เจมส์จิรายุ ตั้งศรีสุข อูธนากร โปสยานนท์ รวมไปถึงดีเจหนุ่มต้นอาจ ไหลสกุล อดีตคนรักของแต้วที่มาร่วมงานด้วยค่ะ ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งกับครอบครัวเตมีรักด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ